มากดเบิ่ง <laughs> มันกดบ่ได้มันเป็นน้ำอ่าทางอ้ายช่างเพิ่นว่าคันว่าเปลี่ยนมาอ่ะลองสองหน่วยได้นะแต่ว่ามันบ่ได้บัดพอเฮาไปลองในห้านอ่าพ่อค้านะมันได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็คือมีหมู่นี้บ่มีปัญหาหยังเนาะคือสรุปแล้วไอ้ช่างเพิ่นว่า โอ้น่าจะเป็นน้ำตัวนี้เพิ่นว่าเพราะว่ากล้องจานบ่ได้ใช้งานหลายฟ้าหลายปีกะ อ่ะสำบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ <laughs> โดยก็คือตอนนี้ก็มาพบอ่ะกับสาวมุกดาวันก็อยู่บ้านน้องไอเดียคือเก่าอ่ะสำบายดีป้าลุงลูกๆโดยสำบายดีเด้อทางนั้นเนาะ
สบายดี
โดยโดยใช้ทางพอทางใดเลย
พ่ออยู่เด้ <laughs> บางกับสบาย
<laughs> โดย โดยโดย โดยก็คืออ่าทางสาวมุกดาวันก็เปลี่ยนมาเด้อเด้อพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะมีหมู่ แต่ว่ามาบัดนี้เป็นหยังบัดนี้
เป็นยังไงรุ่น
บ่ได้
<laughs> บ่ได้คือเก่า
บ่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็คือเฮาต้องได้เอาอ่า
หน่วยจาน
อันนี้เมื่อ ดึงอ่าสิว่าจังใดเนาะ
เพิ่นดึงดึงซ่องอีกนะ
ถ้าสิแบบว่าให้ ดึงซ่องหลายๆซ่องเนาะ
ซ่องอะไร
ถ้าสิว่าแล้วกระจานมันล็อกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่ามีหมู่เท่านี้แบบคือเฮาไปลองอยู่ห้านสร้างอ่าห้านสร้างเพิ่นน่ะก็คือใช้ได้ปกติ แต่พอมาหาน้องไอเดียแบบมันกดบ่ไปเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็คือเมื่อวานนี้เฮาไปดึงสัญญาณเนาะบัดนี้ก็เฮาสิได้ให้เพิ่นไป
เออ <laughs> ไปดึงอีก
ปลดล็อกอีกพ่อแม่พี่น้อง โอ้ยห่อกลับไปกลับมาอีกแล้ว <laughs> บัดนี้ก็มีแต่ให้น้องไอเดียเพิ่นเก็บมีโหมดตัวนี้ไว้เนาะ พอเมื่อวานโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง เฮาก็ไปเปลี่ยนก็ ก็คิดไปว่าอ่าบ่อยากให้รอมื้ออื่นเนาะเฮาก็ไปเปลี่ยนหลังจากที่ถ่ายคลิปแล้วเฮาก็ไปเปลี่ยนให้น้องเพิ่นเลยก็ค่อนข้างว่าเวลาไปก็โอ้ประมาณหาหลักพ่อแม่พี่น้องเนาะหลังจากที่เปลี่ยนกลับมาแล้วก็ มากดเบิ่ง <laughs> มันกดบ่ได้ มันเป็นน้ำอ่าทางอ้ายช่างเพิ่นว่าคันว่าเปลี่ยนมาอ่ะลองสอง หน่วยได้นะแต่ว่ามันบ่ได้บัดพอเฮาไปลองในห้านอ่าพ่อค้านะมันได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็คือมีหมู่นี้บ่มีปัญหาหยังเนาะคือสรุปแล้วไอ้ช่างเพิ่นว่า โอ้น่าจะเป็นน้ำตัวนี้เพิ่นว่าเพราะว่ากล้องจานบ่ได้ใช้งานหลายฟ้าหลายปีกะ อ่ามันล็อกเพิ่นว่าเนาะ แต่ก่อนนะครับไปดึงอ่าสัญญาณ
เอานั่งดีๆเด้อไอเดียเด้อ
กลับมาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่คือมื้อนี้ก็ต้องไปให้ไอ้ช่างเพิ่นปลดล็อกอันนี้อีกเนาะเพราะว่ามีหมู่เฮามันกด กดแนวใดก็กดบ่ได้กดบ่ได้จักอย่างเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เฮาก็ต้องได้เอาอ่ะอันนี้กลับไปใหม่อีกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เป็นจังได๋ลูก
ถามมันหรือยัง
<laughs> เมื่อยบ่
ตักมาเบิดร้อย
แม่มุกก็เมื่อยกันเนาะ
ยังไงยังไงยังไง
ยังบ่ได้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยต้องรออีกมื้ออื่นเนาะเพราะว่าทางเฮาก็ต้องได้ให้อ่าเอาไปให้ไอ้สร้างเพิ่นเมื่อวานนี่ว่าพาวนี่เด้เมื่อวานนี่เนาะเอาไปให้ไอ้สร้างเพิ่นก็ป้าแข่งผ้าแข่งฝนไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็คือมื้อนี้ก็มาก็ยังบ่ได้คือเก่าเนาะเพราะว่าอ่าปึกขึ้นมาแล้วมันสิมีแต่ช่องเจ็ดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะคือช่องอื่นน่ะบ่เห็นเลยมันสิเห็นแต่ช่องเดียว เพราะว่าอ่าทางอ้ายสร้างเพิ่นอาจารย์มันน่าจะล็อกเพิ่นว่าเนาะเพราะว่าเห็นแต่ช่องเดียวเพิ่นว่าก็ต้องได้กลับเข้าไปหาสร้างอีกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> อ้ายลูกสาวก็ได้อดเบิ่งอีกแล้วมื้อนี้เป็นได้ได้บาทนี่ฮะฮะ
อื
อด
ม
ยังมาพี่ลูกยังมาอีก
โอ๊ต
อดอีกโอ้ย
ว่าแต่ต้องกั้นใจรอ
พวมหันน่ะดีใจแล้วเนาะพวมหันเนาะดีใจแล้วเย
โดยดี่ใจ
พะนะ แต่พอทีนี้กดหาซ่องการ์ตูนมันบ่ได้เนาะกดรีโมทบ่อ่ะมันบ่ไปเลยพ่อแม่พี่น้องเห็นแต่ซ่องเดียว กับหนึ่งมาอ่ากล้องจานน้องไอเดียนี่ค่อนข้างว่ามันสิว่าจังไดแบบอ่าซื้อหลายฟ้าหลายปีก็แม่นพ่อแม่พี่น้องเนาะก็แปลว่ามันเป็นรุ่นเก่าเด้พ่อแม่พี่น้องเนาะมันก็เลยแบบอยากมีปัญหา <laughs> ถ้าว่าเราซื้อตัวใหม่มาแบบอ่าซื้อตัวใหม่มาใส่กับอ่าทีวีตัวใหม่นี่ก็มันก็โอเคบ่เป็นหยังเนาะแต่คืออันนี้ก็แบบมันมันเป็นของเก่าแล้วก็ค่อนข้างว่าโอ้ใช้งานมันก็ยากยากแน่ทางอ้ายสร้างเพิ่นว่าเนาะโดย <laughs> อาเตอพอหันน่ะยิ้มได้แล้วบัดนี้หาคอตกอีกบ่บัดนี้
โดย
โอ้ <laughs> อาอย่ามาเบิ่งนี่ลูกพี่ใจใจมาเบิ่งเบิ่งแม่สิอยู่บ่นี่แม่รู้สึกว่าบ่เคยเนาะจักมันเป็นจังได
เมียใช่ยังผัวบ่
<laughs> เออเออไปสิคือใครแน่เออ
ก็บ่เป็นหยังว่าสิซั่นว่า
<laughs> นะโอดแม่ได้บ่มื้ออื่นหึ
บ่เป็นหยัง
อดใจ
รอได้แม่นบ่
โดย
อืมโดยมื้อมื้อเช้านี่หาหน้าชื่นตาบานได้ได้ทุกคนเลยเนาะมาบัดนี้บัดอ้าวอยากเบิ่งโทรทัศน์พุ่นว่า <laughs> อุตส่าห์ว่าเห็นแม่มกมาเย่เย่เพิ่นว่าเนาะมีหมูดมาแล้วว่าซั่นบ่พอแม่มกมากดบัดแตวบ่ได้ <laughs> คอคออ่อนปานบักบวบ <laughs> เอ้ยจังใดก็โอ้อดเอาเด้อลูกเด้ออดเอาอีกคืนนึง <laughs> มื้ออื่นนี่มาแม่ให้ได้เลยมื้ออื่นนี่เนาะ
โดย
เออบ่เป็นหยังเนาะ <laughs> เอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอุตส่าห์ว่าตั้งหน้าตั้งตาพากันไปเปลี่ยนกับสาวไลเนาะไปพูนบ้านแกงแฮกก็ไปกลับก็โอ้ใช้เวลาหลายนาทีเต็มเนาะเฉพาะแต่บ้านน้องไอเดียไปหาอาห้านสร้างอ่าห้านพ่อค้าก็
โดย มันหารัก
ประมาณห้าหลักบ่
โดย
โดยเนาะห้าหลักโอ้ห้าหลักก็ถือว่าไกลเติบพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคือเฮาก็ขัดใจลูกสาวบ่ได้เนาะว่าซั่นซะ <laughs> เพราะว่าเพิ่นโอ้อยากเบิ่งหลายๆช่องเพิ่นว่าเนาะแต่กี้เฮาก็ว่าจะไปเปลี่ยนให้เพิ่นมื้ออื่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็คือมื้อนี้ก็ ขัดใจบ่ได้ก็เลยจำใจหลังจากที่ถ่ายคลิปแล้วแล้วก็พากันไปเปลี่ยน หลังจากที่เปลี่ยนมาแล้วผัดเอ้ายังใส่บ่ได้คือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เป็นนำกล่องจานเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่ากล่องจานหนึ่งมาพอเพิ่นบ่ได้ใช้งานหลายฟ้าหลายปีแล้วมันก็ค่อนข้างว่ามีปัญหาทางอ้ายช่างเพิ่นน่ะเนาะ ตอนแรกก็ว่ามันบ่มีสัญญาณพอเราไปดึงสัญญาณมาแล้วก็บัดนี้อ่ามันกดรีโมตบ่ได้เนาะเพราะว่าทางอ่านั่นน่ะก็เห็นแต่ช่องเดียวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเห็นแต่ช่องเจ็ด <laughs> บัดนี้ก็เลยโอ้ เป็นจั่งใดลูก คันหัวอ้าวคือคันแท้ อา มีเห่าบ่จักอันนี้ ยังบ่ทันออกบ่จักบ่เบิ่ง สระหัวอยู่บ่ลูกหึ สระอยู่เนาะ ก็มีแต่รออ่ามื้ออื่นพ่อแม่พี่น้องเนาะมาติดตามตอนต่อไปอีกเพราะว่า เดี๋ยวเราสิเอาอ่ากล่องจานของน้องไอเดียเพิ่นเมื่อให้สร้างปลดล็อกให้ใหม่เนาะเดี๋ยวเราก็สิให้เพิ่นน่ะเฮ็ดให้รายละเอียดเลยบัดนี้เนาะกับมื้อวานนี้ก็ ทางเราก็ฟ้าวแหน่พ่อแม่พี่น้องนะทางเราก็แข่ง ฝนเมื่อ <laughs> ทางไอ้สร้างเพิ่นก็ คุ้มอ่าเพิ่นก็เฮ็ดให้ตอนฟ้าลมฝนตกเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะกับเราก็พาเมื่อพามาเนี่ยเพราะมันค่ำแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าย้านบ่ทันร้านเพิ่น <laughs> บัดนี้มื้อเช้านี่ก็ฟ้าวมา หลังจากที่ฟ้าวมาเป็นจั่งใด <laughs> ว่ามีหมูดบ่ได้เนาะหลังจากมีหมูดบ่ได้บัดนี้เอามาอีกบัดนี้ก็โอ้ยมีหมูดบ่มีปัญหาแล้วบัดนี้มาเป็นนำกล่องจานอีกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโอ้ยท้อบ่ลูก
พ่อ
<laughs> แม่มุกก็ท้อคือกัน <laughs> แม่มุกก็ท้อคือกัน <laughs> แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะเพื่อลูกสาวอืม เฮ็ดได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยโอ้ย ให้กำลังใจแม่มุกหน่อยก็ลูก
มีแต่สู้ สู้ๆเด้อแม่มุก สู้ๆเด้อแม่มุก เออ
โดยสู้เนาะสู้สู้สู้เพื่อลูกสาวสู้เพื่อลูกสาวเดี๋ยวมื้ออื่นแม่มุกก็สิมาหาอย่าพาเบื่อขี้หน้าแม่เด้อ
สู้ต่อไป
เด้อ
<laughs> เพราะว่าช่วงนี้มาหาทุกมื้อเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
บ่เป็นหยัง
ก็เสียงอยากอ่าแทรกซ้อนในเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะแล้วก็เพราะว่าทางอ้ายช่างเพิ่นเฮ็ดห้องน้ำน้องไอเดียตอนนี้เพิ่นก็คนปูนจุดเจียดจุดเจียดอยู่พ่อแม่พี่น้องเลยเนาะเสียงมันก็บ่อยากได้ยินปานใด กินข้าวแล้วบ่บัดนี้ฮะกินแล้วข้าวน่ะ
อืมกินขนมอิ่มแล้ว
ยังอยู่ กินขนมอิ่มแล้ว <laughs> อดเอาเด้อมีแต่รอมื้ออื่นนะลูกเด้อ
เด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวสิเอามื้อให้ทางอ้ายช่างเพิ่นเฮ็ดให้ใหม่ มื้อมาก็มื้อมื้อเช้านี่ก็ เห็นดันพอเพิ่นว่าโอ้จมหาแม่มุกนั่นมาแท้ว่าซั่นเนาะอยากเบิ่งทีวีเพิ่นว่าเมื่อคืนนี้เจ้าก็ให้ไปเบิ่งบ่ลูก
โดด
ไปเนาะเมื่อคืนนี้เนาะ
โดด
เออ อ่าอดเอาอดเอา อีกมื้อแลงอดเอาอีกมื้อแลงมื้ออื่นตอนเช้าเด้อ
โดย
อืมโอเคโอเคอ่ะสาทางจากทั้งนี้ทั้งนั้นกับทางสมองตะวันก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องเด้อเนาะโดยทางแม่ก็สิได้ขอตัวเดินทางกลับก่อนบัดนี้เนาะเพราะว่าทางเฮาก็มีเวียกไปทางหน้าพ่อแม่พี่น้องเลยอ่ะสบายดีป้าลุงแล้วลูก
โดย สบายดี
สบายดี
โดยเนาะ
สบายดีทุกคนลูก
<laughs> โดยอ่ะทางสมุกตะวันก็สิได้ขอตัวอำลาพาจากอยู่นี่ได้เด้อพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะถ้าว่าผิดพลาดประการใดทางเฮาก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะโดยท่านี้เฮาทั้งสองก็สิได้ขอตัวอำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเด้อสำบายดีบ๊ายบายป้าลุงแล้วลูก
บา
บ๊ายบาย
ยสู้ๆเด้อ
แม่มุก
<laughs> โดย
แม่มุกสู้ๆจ้ะ
โอเคโอเคเนาะโดยโดย